ผมมีประเด็นต่อเนื่องครับประเด็นกรณีนายวิรัต กัลยาศิริ อดีตสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมกฎหมาย ได้ ให้สัมภาษณ์ถึงการจะยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคเพื่อไทยและตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด โดยเฉพาะมีมีการร้อง กล่าวหา นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ว่าทำผิดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งและประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสาม ซึ่ง
ไม่จอง
เราได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงปรากฏว่าเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริง
มันเป็นอย่างนี้เหรอ มันเป็นอย่างนี้ เคยอยากรุ่นเดียวกันเลย
และเป็นการใส่ร้าย
รุ่นเดียวกัน
นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
นี่ผมถ่ายเป็นสี่ต่อสาม
ซึ่งเรื่องนี้นะครับ
อ๋อ
ทางพรรคเพื่อไทยเอง
เดี๋ยว
โดยเฉพาะทีมกฎหมายเนี่ย
เดี๋ยวจองไม่ส่ง
เห็นว่าถ้า นายวิรัต กัลยาศิริเนี่ย และทีมประชาธิปัตย์ถ้ามีการร้อง
เจอกันมาเยอะ
ก็จะมีการฟ้องกลับในข้อหาร้องเท็จนะครับซึ่งเรามั่นใจ โดยเฉพาะ
ได้โฟกัสแล้ว
นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณไม่ได้กระทำความผิด นะครับในการที่จะไป ล้มล้างการปกครองตามมาตรา หกสิบแปด รวมถึงทำผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งสาม แต่อย่างใดซึ่งกรณีนี้เรามองว่าสิ่งที่นายวิรัต กัลยาศิริ ทีมกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์ทำก็เป็นแค่เกมการเมืองในการที่จะมุ่งโจมตีและทำลายความน่าเชื่อถือของพรรคเพื่อไทย นะครับและก็ระหว่างนี้มีพระราชกฤษฎีกาในการ กำหนดการยุบสภา สองกุมภาพันธ์ ห้าเจ็ด และมีการเลือกตั้งในขณะนี้ ระหว่างที่มีการเลือกตั้งและมีการ กล่าวหาโดยจะใช้ช่องทางของกฎหมายในการร้องทั้งที่นายวิรัต รวมทั้งสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ลงเลือกตั้งไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย ในระหว่างนี้ก็ถือว่าเป็นการทำผิดพรบเลือกตั้งซึ่งเรื่องนี้ก็จะมีการร้องกลับนะครับต่อ กกต.โดยเฉพาะในกรณีที่ทำให้พรรคเพื่อไทย และสมาชิกพรรคเสียคะแนนนิยมนะครับก็ถือว่าเป็นการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งซึ่งในสัปดาห์นี้ก็จะมีการยื่นไปยังกกต.เพื่อเอาผิดกับนายวิรัตและสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่ออกมากล่าวหาเรื่องนี้